สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากทำนาพาไปลองนะครับ วันนี้เราพามาชมแปลงนาข้าว ข้าวเหนียวสันป่าตอง1นะครับฤดูนาปัง 2567 ครับ วันนี้วันที่ 5 เมษายน 2567 อายุข้าวได้100กับอีก1วันนะครับ ตอนนี้ ข้าวก็แทงรวงออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นข้าวเหนียวสันป่าตอง1นะครับ หว่านเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2566 ครับ ตอนนี้อายุข้าวได้101วันนะฮะ ตอนหว่านเป็นหว่านนาตมนะครับ ใช้เมล็ดพันธุ์ 15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ตอนนี้ข้าวแทงรวงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เกือบ 100% นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็สลัดเกสร ตากเกสรบ้างนะครับ บางส่วนก็สลัดเกสรเรียบร้อยแล้วนะฮะ อีกสักวันสองวันผมคิดว่าน่าจะมาฉีด เพื่อรับรวงนะครับ ไล่ก้มนะครับ เพิ่มน้ำหนักสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผลผลิตปีนี้จะเป็นยังไงนะครับทีนี้ ข้าวออกมาค่อนข้างจะทรงสวยนะครับ นะฮะ ตอนนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นข้าวสันป่าตอง1ดูนะครับ จากที่ทำแปลงนี้เคยปลูกแต่ CP ไร้ตอง8นะครับเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันเปลี่ยนมาเป็น ข้าวสันป่าตอง1นะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้ทำมานานแล้วนะครับ เพราะว่าผลผลิตมัน ไม่ค่อยได้นะฮะถ้าเราทำซ้ำๆที่เดิมนะครับ มันต้องเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์นะฮะ ถ้าอันไหนที่ทำ ซ้ำๆนะครับ ในแปลงเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ มันก็จะทำให้ ผลผลิตเรา ตกไปนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนสายพันธุ์มาเป็น CP ไร้ตอง8ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะ กลับมาทำ สันป่าตอง1ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลผลิตจะเป็นยังไงในฤดูนาปังนี้นะครับ ส่วนนาปีนะครับนะอีกฤดูกาลหนึ่งนี้นะครับ ผมก็ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ข้าวเหนียวกแม่โจ้2นะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นแม่โจ้2แทนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าแม่โจ้2นี่ไม่กล้าเอามาปลูกในฤดูนาปรังนะครับ เพราะว่าอายุมันจะยาวนะครับ ก็เลย ถ้าเป็นฤดูนาปรังน้ำไม่ค่อยมีเราต้องใช้เป็นข้าวอายุสั้นนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นข้าวสันป่าตอง1นะครับ ถ้าเป็นแม่โจ้เนี่ย มันจะทนแล้งแต่ว่าอายุมันจะค่อนข้างนานนะฮะอายุเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาปลูกเป็นนาปีแทน ก็ ถ้าเป็นนาปีมันก็อายุประมาณ120ถึง125วันอยู่นะครับ อายุไม่มาก แต่ถ้านาปังเนี่ย ระยะเวลามันค่อนข้างจะนานนะครับ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ บางส่วนก็ยังไม่แทงรวงออกมาดีนะครับ บางส่วนก็มีแล้วนะฮะ ข้าวดีดก็มีปะปลายนะครับข้าวดีดยัง คงเห็นอยู่นะฮะ ยังกำจัดได้ไม่หมดครับ ด้านข้างก็เป็นแปลงของคุณพ่อครับก็เป็นสันป่าตองหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ปีนี้ เขาไม่ค่อยปลูกกันครับสันป่าตองหนึ่งนะครับเขาก็จะเล่นพวกซีพี ไรตอง8บ้างนะครับ ส่วนแปลงข้างเคียงก็จะ ใช้ เป็นข้าวเหนียวเหมือนกันครับเป็นแปลงที่ใช้รถดำนะครับเป็นกข14นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าตอนเขาออกรวงแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ครับพามาชมแปลงด้านข้างนะครับที่เป็นกข14นะครับเขาใช้รถดำนะครับ ก็บางส่วนก็แทงรวงออกมาแล้วนะครับบางส่วนก็ยังนะครับกำลัง กลมอยู่นะครับท้องกำลังกลม ค่อนข้างสวยครับถ้าเป็นนาดำเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยจะมีเหลืองเลยนะฮะ เหลืองน้อยครับเมื่อเทียบกับนาหวาน นะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาดูนะครับว่ารวงเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ออกมาก็ค่อนข้างสวยนะฮะแปลงของกข14นะครับ ส่วนแปลงด้านซ้ายมือก็เป็นของผมครับ สันป่าตองหนึ่งนะครับ ประมาณ 80-90% แล้วนะครับที่แทงรวงออกมานะครับริมคันนาตรงนี้ยังไม่มีฮะยังไม่ได้แทงรวงออกมา ครับ ถ้าได้ฉีด เร่งอีกสักช่วงหนึ่งก็คงจะพร้อมนะฮะ ยังไงก็ขอฝากนะครับติดตามนะครับช่องเล็กๆนะครับช่องอยากทำนาพาไปลองเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่า ตอนข้าวเหลืองแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ